ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้เราก็จะมาสรุปนะครับในส่วนของกิจกรรมแจกของฟรีที่เริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนเป็นต้นไปนะครับว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเพราะตอนนี้มีการแจกคูปองนะครับการลุ้นรับสกินแอนิเมชันนะครับแจกฮีโร่ Dolia แจกรูปโปรไฟล์นะครับพวกนี้นะครับเราก็จะมารีวิวแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับอย่างแรกนะครับก็คือกิจกรรมแจกคูปองแล้วก็สกินใหม่แรดนะครับณตอนนี้กิจกรรมก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเป็นกิจกรรมง่ายมากนะครับเพียงแค่เราล็อกอินเข้าเกมมานะครับตามวันที่กำหนดนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด นะครับจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน เรานะครับจะได้รับทั้งคูปองแล้วก็สกินใหม่ของแรดนะครับในวันที่ สิบเอ็ด นะครับเราจะได้รับคูปองนะครับเป็นกล่องลุ้นรับคูปองนะครับตั้งแต่ ห้าถึงหนึ่งร้อย คูปองส่วนวันที่ สิบสอง ก็เหมือนกันนะครับก็เป็นการลุ้นรับ ห้า คูปองถึง หนึ่งร้อย คูปองนะครับวันที่ สิบสาม สิบสี่ พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับลุ้นรับ ห้าถึงหนึ่งร้อย คูปองนะครับส่วนวันที่ สิบห้า นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าเกมมาจะได้รับสกินใหม่ของแรดไปฟรีเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมกันนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่เรานะครับกดล็อกอินครับแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับอ่านะแล้วก็กดวันที่หนึ่งครับจิ้มเข้าไปครับแบบนี้แล้วก็กดเปิดครับ ปุ๊บได้มาเป็นอะไรครับ อือหือ มาเป็นห้าคูปองนะครับเป็นคูปอง limited คูปอง limited นะครับก็เป็นคูปองที่ใช้ได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด เท่านั้นนะครับ เนี่ยยืนยันครับคูปองฟรีนะฮะอันนี้ก็คือกิจกรรมแรกนะครับส่วนถัดมานะครับถัดมาเลยนะครับก็คือในส่วนของการกรอกโค้ดลุ้นรับสกิน Dimension Breaker อ่าอันนี้อย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะสกิน Dimension เลยนะ มาครับเดี๋ยวเราก็มากรอกโค้ดกันนะครับ กรอกโค้ดกัน แล้วก็กดคลิกนะครับเพื่อแลกโค้ดไอเทมนะครับแล้วก็กรอกโค้ดครับปึ๊บแบบนี้แล้วก็แลกโค้ดครับ อ่ารับไอเทมสำเร็จนะครับไปที่กล่องจดหมายอ่ะแล้วก็ไปที่กล่องจดหมายเลยครับ นี่ฮะ นี่ครับอีเวนต์ อ้าวได้อะไรครับเนี่ยกล่องจดหมาย อืม ได้มาเป็นนี่เหรอลูกแก้วลอตเตอรี่ โอ้โหได้มาเป็นอันนี้แทนนะฮะ นึกว่าจะได้สกิน Dimension ส่วนโค้ดถัดมานะครับ ก็จะเป็นโค้ดนะครับการแจกคูปอง ห้าถึงหนึ่งร้อย คูปองนะครับโค้ดนี้ก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับเพราะว่าณตอนนี้หลายคนกรอกไปแล้วอ่ะมันมีจำกัดนะฮะเพียง ห้าพัน คนนะ อันนี้ก็ไม่ทันนะครับแต่ว่าวันมะรืนนี้พรุ่งนี้ต่อๆไปก็จะมีเพิ่มเข้ามาให้นะครับยังไงก็ติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาแจ้งข่าวนะครับอีกทีนะฮะถัดมานะครับก็จะเป็นโค้ดการแจกรูปโปรไฟล์ของ Zbingz นะครับไปเดี๋ยวเราไปกรอกกันนะครับของ Zbingz กรอกโค้ดนะครับ โค้ดก็ Z B นะครับ แล้วก็ I N G แล้วก็ skin นะครับ พิมพ์ว่า skin โอเค แล้วก็แลกโค้ดครับ อืม รับไอเทมสำเร็จนะครับ แล้วก็นี่ครับ อีเวนต์ รับเลยครับ ปึ๊บ อืมฮะ แล้วก็เปิดเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ ถ้ารอบนี้ก็รอบหน้าไม่มีแล้วนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นนะครับในส่วนของโค้ด การแจกฮีโร่ดอเรียนะครับ อันนี้ก็แจกนะ ใครที่ไม่มีดอเรียก็มากรอกโค้ดนี้ได้นะครับ แจกดอเรียนะฮะ พิมพ์คำว่าสงกรานต์นะครับ แล้วก็ดอเรียนะ กดเลยครับ S O N G นะครับ แล้วก็ K R A N K R A N แล้วก็ดอเรียนะครับ นี่ครับ แล้วก็แลกโค้ดครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปเช็คที่กล่องจดหมายเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ อ่า ก็จะเป็นฮีโร่ดอเรียมาให้นะครับ แบบนี้เลย ก็ประมาณนี้นะครับ ในการแจกโค้ดดอเรียนะ ถัดมาก็จะเป็นโค้ด rune นะครับ โค้ด rune นะ อันนี้ใครที่ rune ไม่ครบอ่ะ เออ มากรอกได้ กรอกได้เลยครับ โอเค โค้ด rune นี่ new rov นะครับ พิมพ์ไม่ยาก new rov นะครับ โค้ดนี้นะครับ เป็นโค้ดเฉพาะผู้เล่นใหม่เท่านั้นนะครับ ก็คือผู้เล่นนะครับที่ลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนเท่านั้นนะครับ เป็นต้นมานะครับ หลังจากนั้นนะถึงจะสามารถใช้โค้ดนี้ได้นะครับ ก็คือผู้เล่นใหม่นะฮะ ส่วนไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครกรอกไม่ได้นะครับ ก็สามารถกรอกโค้ดผมได้นะครับ โค้ดนี้นะครับ ก็จะแจกนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ จะแจกทองอยู่ที่ แปดหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบสี่ ทอง รูนยกเซตเพชรแดงพันเม็ดนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับลุ้นคูปองนะครับ ตั้งแต่ ห้าถึงหนึ่งร้อย คูปองนะครับ แล้วก็บัตรป้องกันดาวหนึ่งใบนะครับ การกรอกโค้ดก็มากรอกตรงนี้นะครับ กรอกตรงนี้เลย นี่ครับ Creator Bonus นะครับ ตรงนี้นะ กรอกตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมาแจ้งข่าวนะครับ เกี่ยวกับกิจกรรมที่อัปเดตในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ใครนะครับอยากเห็น skin อะไรก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ ส่วนใครนะครับอยากมี ไอ ดี เกม rov นะครับ ก็ทักไปได้นะครับที่แอปฟ้าแอดมินต้น พี พี เจ็ด นะครับ ของจริงต้องมีผู้ติดตามมากกว่า สองแสนคนนะครับ และใครนะครับอยากเติมฟองนะครับ ก็ไปเติมได้นะครับกับ ยี่สิบสี่ Pay นะ เพราะว่าตอนนี้นะครับมีโปรเติมฟอง rov อยู่นะครับ นึกจะเติมเกมนะครับต้อง ยี่สิบสี่ Pay
เอาไปกิน
First blood!
สวย Holy Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy.
Dark Slayer has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate.
เอาไปกิน อัปเปอร์คัต จับจับจับ
Onslaught.
อัปเปอร์คัต เอาไป
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
ตู้ข้าคือแชมเปี้ยน
Dominating.